สวัสดีค่ะแม่ๆพบกับครูก้อยจาก Baby and Mom นะคะ วันนี้เรามีนัดกันนะคะในหัวข้อไลฟ์เตรียมผนังมดลูกอย่างไรให้รอบเดียวผ่านนะคะ พร้อมที่จะใส่ตัวอ่อนนะคะ ใส่แล้วก็ไม่หลุดนะคะ วันนี้ก่อนอื่นอาจจะต้องมาบอกเลยว่า key to success ตั้งใจฟัง key to success ของการเตรียมผนังมดลูกนั่นก็อ่านั่นก็คือมีอยู่ทั้งหมด สี่ อย่างนะคะ นั่นก็คือ หนึ่ง หนา สอง สวย สาม ใส สี่ อุ่น จะต้องบอกก่อนว่าการทำเด็กหลอดแก้วในปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่เป็น ICSI นะคะ แต่ก็ยังมีหลายๆคนที่ทำกระบวนการที่เรียกว่า IVF อ่ะเรารวมๆเรียกว่าเด็กหลอดแก้วนั่นแหละ คราวนี้ในกระบวนการนั้นแหละตอนที่เรากำลังรอตรวจโครโมโซม หรือว่าตอนที่เรากำลังรอหมอเลี้ยงตัวอ่อนมันคือกระบวนการในการเตรียมผนังมดลูก ความหนาของผนังเยื่อบุโพรงมดลูกที่ดีก่อนที่จะใส่ตัวอ่อนกลับนั้น จะต้องมีความหนา แปดถึงสิบ มิลลิเมตรในวันที่เราจะใส่ตัวอ่อน หลายคนมีปัญหาผนังมดลูกบางค่ะ สี่ มิล ห้า มิลบอกเลยบางมาก พวกนี้แทบจะไม่มีโอกาสติดเลย ตัวอ่อนติดไม่ได้ตัวอ่อนหลุดนะคะ หรือบางคนมีผนังมดลูกที่หนาจนเกินไปนะคะ หนาเท่าไหร่ครูก้อยหนาจนเกินไปเกิน สิบสี่ มิลไม่ดีนะคะ ไม่ใช่ยิ่งหนายิ่งดีนะคะ หนาเกินไปมันคือหนาทึบ เก็บไข่ออกไปปุ๊บครูก้อยคะ พอเราเก็บไข่เสร็จแล้ว เราเริ่มกินตัวไหนก่อนคะ โปรตีนค่ะเริ่มโปรตีนได้เลย ซึ่งโปรตีนตัวนี้เนี่ยเราทานมาตั้งแต่ช่วงที่เราบำรุงไข่อยู่แล้วไม่ต้องงดนะคะ ตอนเราบำรุงไข่ครูก้อยให้เราทานวันละสองซองอยู่แล้วโปรตีนเฟอร์ตี้ที่จะทำให้เซลล์ไข่นั้นมันมีการเจริญเติบโตตามเกณฑ์อ้วนโตนะคะ มันผสมมัลติวิตามินด้วย เป็นโปรตีนด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้แหละจะเป็นตัวช่วยที่ดีที่จะทำให้ผนังมดลูกเราหนาตัวขึ้นและแข็งแรงขึ้น ให้เริ่มทานโปรตีนเฟอร์ตี้ทันทีหลังเก็บไข่นะคะ นำโปรตีนมาชงกับนมแพะ นำโปรตีนมาชงกับนมแพะ นมแพะตัวนี้เป็นนมแพะคัดเกรดนะคะ นมแพะคัดเกรดสำหรับคนวางแผนท้องคนท้องโดยเฉพาะนะคะ อ่า นี่นะ ใส่เข้าไปค่ะ นะคะ นี่นะคะ อันนี้วานิลานมข้าว แม่ก็ shake เข้าไปเลย ครูก้อยจะให้ double นะคะ ใส่เจ้าตัวกู๊ดเกรนนะคะ ลงไปสองช้อนพูนๆนะคะ กู๊ดเกรน สองช้อนพูนๆนะคะ ค่ะ อีกตัวหนึ่งก็คือตัวงาดำนะคะ จะต้องเพิ่ม เพราะว่างาดำมีสารที่ชื่อว่าเซซามีนนะคะ เป็นตัวที่เพิ่มสารต่อต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ช่วยทำให้ผนังมดลูกหนาตัวขึ้นด้วยนะคะ ก็จะต้องใส่แท้ๆเลยค่ะ หอมมาก คั่วเตาถ่านนะคะ ตอนนี้เป็นงาดำออร์แกนิก ไม่ใช่งาดำปกตินะคะ อ่า ใส่เข้าไปค่ะ น้ำมะกรูดก็ยังคงเหลือ หนึ่ง ขวดนะคะ ครึ่งหนึ่งหรือ หนึ่ง ขวดก็ได้นะคะ แต่ถ้าคนกินไหวก็กิน หนึ่ง ขวดไปเลย ก็แบ่งเป็นครึ่งขวดเช้า ครึ่งขวดเย็นนะคะ อ่า ครึ่งขวดเช้า ครึ่งขวดเย็น โอเค จบค่ะ ตัวที่สอง สักประมาณ เจ็ดวันประจำเดือนเราก็จะมานะคะ ประมาณ เจ็ด วันประจำเดือนเราก็จะมา แต่ว่าก็แล้วแต่คนบางคนหลังจากฉีดกระตุ้นไข่แล้วฮอร์โมนมันจะเริ่มเพี้ยนเพี้ยนบางคน สอง เดือนมันไม่มาเลยก็มีนะคะ มันขึ้นอยู่กับ การตอบสนองของฮอร์โมนของแต่ละคน เพราะฉะนั้นของครูก้อยนี่ เจ็ด วันประจำเดือนมา ประจำเดือนมาปุ๊บเริ่มเลยค่ะ ดอกคำฝอยค่ะมาเลยค่ะ ดอกคำฝอยสำคัญมากบางคนละเลยนะคะ ไปเตรียมผนังกินแต่โปรตีนอย่างเดียวครูก้อยบอกเลย ถ้าคุณกินแต่โปรตีนอย่างเดียวก็ได้ในแง่ของความหนา ความแข็งแรง ความเรียงสามชั้น แต่คุณจะไม่ได้ในแง่ของความใสเป็นวุ้น คุณจะไม่ได้ เพราะฉะนั้นครูก้อยบอกแล้วว่า key to success คือหนา สวย ใส อุ่น มันต้องช่วยกัน เพราะฉะนั้นดอกคำฝอยค่ะ คัดเกรดเห็นไหมคะ สวยที่สุดเลยค่ะสวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ คัดเกรดเป็นเกรดออร์แกนิกเกรด A นะคะ นี่เลยค่ะ ชาดอกคำฝอยหนึ่งหยิบมือแบบไหนคะครูก้อยหนึ่งหยิบมือแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สีสวยๆแบบนี้ค่ะ นำมาใส่ในน้ำร้อน ช่วงที่มีประจำเดือน ประจำเดือนมาปุ๊บ หยิบดอกคำฝอยปั๊บ ประจำเดือนมาวันแรกเริ่มเลยนะคะ เวลาไหนก็ได้ไม่ซีเรียสนะคะ วันละหนึ่งหยิบมือนี่แหละค่ะ วันละแก้วนี่นะคะ กินไปประมาณสิบวัน เพราะคนเตรียมผนังมดลูกไม่ได้โฟกัสเรื่องไข่ตกไข่ไม่ตกอยู่แล้ว คุณกินไปเลย สิบ วันล้างเมนออกมาให้หมดนะคะ ให้ผนังมดลูกคุณสะอาดนะคะ กินไป สิบ วันนี่คือขั้นตอนในการล้างผนังมดลูก โอเคนะคะ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะส่งผลดีเลยทีเดียวนะคะ ใส่ตัวอ่อนแล้วห้ามทานนะ เพราะว่ามันมีฤทธิ์ขับริ่มเลือดนะคะ คนท้องห้ามทานนะคะ การทำ castor oil pack คือการแพ็คน้ำมันละหุ่งที่บริเวณหน้าท้องนะคะ เป็นการดีท็อกซ์มดลูกนะคะ ให้ปราศจากสารพิษ แล้วก็ให้ฮอร์โมนต่างๆที่ได้รับจากการฉีดยากระตุ้นไข่นั้น เขาเรียกว่าถูกขับออกไปนะคะ พูดง่ายๆว่าเป็นการดีท็อกซ์ขับสารพิษนะคะ ดีท็อกซ์มดลูกนั่นเองนะคะ เอาน้ำมันละหุ่งสกัดเย็น ตัวนี้ค่ะนะคะ มาเทใส่เข้าในผ้า cotton flannel เตรียมกับ เตรียมกล่องแบบนี้ค่ะ แล้วก็เทน้ำมันละหุ่งเนี่ยนะคะ มันจะหนืดๆหน่อยนะคะ ลงไปนะ เทน้ำมันละหุ่งเนี่ยลงไปอ่าแล้วก็ขยำขยำขยำนะคะ จากนั้นก็เคลียร์คลีนหน้าท้องให้สะอาดนะคะ ขยำขยำ จากนั้นนำผ้าเนี่ยค่ะ มาแพ็คบริเวณหน้าท้องนะคะ แล้วใช้แรปใสๆที่เขาแรปอาหารนะคะ พันทับเอาไว้นะคะ จากนั้นก็ใช้กระเป๋าน้ำร้อนถุงน้ำร้อนปิดให้สนิทนะคะ อ่านำมาทับบริเวณหน้าท้องแบบนี้นะคะ บำบัดมดลูกแบบนี้นะคะ อยู่ประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ นาที ระหว่างที่ทำ castor oil pack ให้ทำสมาธิ คนที่เตรียมจะใส่ตัวอ่อนต้องมีสมาธิด้วยนะคะ เพราะว่าความเครียดมีผลต่อความแกว่งของฮอร์โมน เดี๋ยวจะไม่ติดได้นะคะ ห้ามเครียดนะคะ ทำปริมาณเท่าไหร่คะครูก้อย ทำ สองถึงสาม วันครั้งค่ะ น้ำขาดไม่ได้เลย คนที่วางแผนจะใส่ตัวอ่อนต้อง สองถึงสาม ลิตร มือสมัครเล่นให้กินสองลิตร คนที่กินสองลิตรมาอยู่แล้วต้องเพิ่มเป็นสามลิตร ขนาดประมาณไหนคะครูก้อยสองลิตรหนึ่งขวดมันหกร้อยมิลลิลิตร นะคะ ให้กินสามลิตรก็คือกินห้าขวด ถูกไหมคะห้าขวด ดื่มอย่างไรคะครูก้อยน้ำ ตื่นมาตอนเช้าปุ๊บตั้งใจฟังนะคะ ตื่นมาตอนเช้าปุ๊บฟันยังไม่ต้องแปรงนะคะ กระดกน้ำไม่เย็นนะ น้ำไม่เย็นนะ เดี๋ยวมดลูกเย็นนะคะหนึ่งขวดใหญ่ให้หมดพร้อมทันทีทีเดียวเลย แล้วไปเข้าห้องน้ำซะ เพียวเรสคือผงผักสีแดงนะคะ ที่ให้สารต่อต้านอนุมูลอิสระสูงที่เรากินมาตั้งแต่ช่วงบำรุงไข่ มันทำให้ blood flow ด้วยนะคะ ทำให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงบริเวณมดลูกได้ดีนะคะ ส่วนเจ้าตัวเพียวกรีนตัวนี้สำคัญมากนะคะ เพราะว่ามันเป็นตัวลดภาวะการที่เราถูกรังไข่กระตุ้นน่ะ ถูกกระตุ้นรังไข่มากเกินไป ปรับฮอร์โมนต่างๆให้ลงนะคะ ต้องกินเพียวเรสเพียวกรีนอย่างละสองช้อนทุกวันเพียวเรสก็สองช้อนชา เพียวกรีนก็สองช้อนชา ชงในน้ำแบบนี้เลย ต่อไปนะคะ กินได้จนถึงเมื่อไหร่คะครูก้อยเพียวเรสเพียวกรีนเนี่ย เมื่อใส่ตัวอ่อนไปแล้วเราก็งดเพียวกรีนเลย แต่เพียวเรสนะคะ ยังคงกินไปจนกระทั่งให้นม เพียวเรสอยู่ไหนนี่ เพียวเรส ท้องแล้วกินได้ ให้นมกินได้เลย ต่อไปขิงดำเหมือนที่ครูก้อยพูดเนี่ย ขิงดำให้กินวันละสองแก้ว ปกติตอนที่เราบำรุงไข่เรากินวันละแก้วอยู่แล้วนะคะ เพื่อให้ blood flow แล้วก็เป็นสาร antioxidant แต่ว่าช่วงเตรียมผนังมดลูกเราต้องการให้มดลูกอุ่นไง เป็น key to success ของเราเนี่ยค่ะ หนึ่งช้อนนะคะ ใส่ลงไปในน้ำร้อนนะคะ ทานวันละสองแก้วนะคะ เวลาไหนก็ได้นะคะ ผสมกับน้ำผึ้งชันโรง ซึ่งเป็นอีกตัวหนึ่งที่ครูก้อยให้กินนะคะ ในช่วงที่เตรียมผนังมดลูกจริงๆบำรุงไข่ก็ให้กิน ช่วงเตรียมผนังมดลูกจำเป็นมากๆ ต้องกินวันละ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ บางคนตักตักซดเลยก็ได้ บางคนราดบนอะโวคาโดนะคะ ก็ได้นะคะ ต่อไปอีกตัวหนึ่งที่ทำให้มดลูกอุ่นนะคะ และครูก้อยทำให้แม่ๆ ซึ่งแม่ๆเรียกร้องก็ทำให้เรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือเจ้าตัวซุปไก่ดำตังกุย ขอแบบตัวที่แข็งๆมาให้ด้วยค่ะ สูตรเฉพาะของครูก้อยเข้าครัว ใครเคยทานบ้างคะ สูตรนี้สุดยอดนะคะ บำรุงมดลูก เตรียมผนังมดลูก เมื่อเราใส่ตัวอ่อนแล้วเราก็งดซุปไก่ดำตังกุยได้เลยนะคะ วันละสองฟอง ไข่เป็ดด้วยไข่ไก่ด้วย กินวันละสองฟอง เพิ่มเพิ่มโปรตีนเข้าไปอีก โปรตีนโอเค แม่กินโปรตีนเฟอร์ตี้แล้ว และโปรตีนจากสัตว์ก็คือกินไข่ กินปลา พวกนี้นะคะ กินวันละสองฟอง คนที่ผนังมดลูกบางมากๆกินสามฟองไปเลย กินทั้งไข่ขาวแล้วก็ไข่แดง ครูก้อยให้ทานเพราะว่ามันมีงานวิจัยว่าไอ้เจ้าเมล็ดฟักทองมันช่วยลดการแท้งในระยะเริ่มต้น และมันมีกรดไขมันดีนะคะ ช่วย protect ตัวอ่อนนะคะ ช่วย protect เซลล์ไข่อีกอย่างหนึ่งโปรตีนสูงมากๆนะคะ ช่วยให้ผนังมดลูกฟอร์มตัวหนาขึ้น ให้ทานวันละหนึ่งกำมือค่ะ ใส่ตัวอ่อนแล้วก็ยังคงทานค่ะ น้ำอินทผลัม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้ไม่เติมน้ำตาล เพียวแฮฟเว่นนะคะ ของแท้ต้องมีหน้าสามีในวัยละอ่อนนะคะ เพียวแฮฟเว่นคืออินทผลัมที่มาเขาเรียกว่าเป็นผลไม้จากสวงสวรรค์ กินวันละหนึ่งกระป๋องได้เลยค่ะ ใส่ตัวอ่อนแล้วก็ยังกินกินวันละหนึ่งกระป๋อง กินตอนไหนดีที่สุด ตอนเช้าอ่ะจะช่วยในเรื่องของขับถ่าย แต่ตอนเช้าบางทีเรากินน้ำมะกรูดอะไรไปเยอะแล้วเราก็ต้องเลือกจังหวะที่เหมาะสมมาเอง แต่เวลาเราใส่ตัวอ่อนเสร็จไปแล้วเนี่ยครูก็แนะนำเลยว่ากินช่วงเช้าดีที่สุด อ่ะโอเค ถ้าเห็นว่าไลฟ์นี้มีประโยชน์โปรดแชร์ค่ะนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ น้องเมดาสวัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะ